สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็จะพาไปล็อกเป้านะร้านก๋วยเตี๋ยวสมพงษ์ค่ะอยู่แถวสวนผักนะคะ เดี๋ยวลองตามไปดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งอาม่าบอกว่าบรรยากาศดีแล้วก็อร่อยด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่เที่ยวที่หนึ่งแต่ยังไม่บอกนะว่าเป็นที่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้ก็เข้ามาในซอยแล้วนะครับ ใกล้จะถึงแล้ว โอ้ในนี้มีร้านล็อกเป้าหลายร้านเลยนะ เมื่อกี้เห็นร้านข้าวมันไก่น่ามาลองนะ ถือว่าเป็นร้านลับ จอดตรงนี้เลยเหรอ
จอดเออ
ก็ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับก็งงๆนะมันเหมือนกับ มันในซอยที่มันมีร้านอาหารด้วยเหรอวะ แต่พอเข้ามา เดินเข้ามาเนี่ย มีคนกินเยอะนะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับเนี่ยครับ เป็นบ้านอย่างเงี้ย แต่ตรงนี้มันเหมือนกับมันมีจุดชมวิวอะไรสักอย่างหนึ่งด้วย เขาบอกมันจะมีลงเรือด้วยอะลงเรือไปเที่ยวอะไรสักอย่างหนึ่งนะ เนี่ย แล้วยังไงต่อไปข้างในอะ เป็นเหมือนบ้านนะครับทำเป็นร้านนะอยู่ริมน้ำโหคนเยอะนะ โอ้ โหได้บรรยากาศอะเหมือนแบบมากิน ในบ้านในโฮมสเตย์อะไรอย่างเงี้ย เจ๋งดีต้องถอดรองเท้าด้วยนะ เหมือนเข้าบ้านยอดเลย
มาถึงแล้วนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเขาทำในครัวเรือนนะคะ
แปลกนะ
แห้งนะคะ
ก็คือว่าบรรยากาศของร้านเขาจะเป็นแบบนั่งแบบโต๊ะเตี้ยๆนะยองๆอย่างเงี้ย ของเราก็คลองตรงนี้เป็นคลองมหาสวัสดิ์นะครับบรรยากาศดีนะร่มรื่นดี นี่เขามีขนมหวานด้วยนะ ดู แปลกดี ม่าก็นั่ง ไม่ได้นะอาม่าต้อง นั่งบัลลังก์
อร่อยมากค่ะ
เป็นไงบ้างอาม่าร้านนี้แนะนำหน่อย
คุณว่าเป็นยังไงล่ะคะ
แปลกดีนะมีความแปลก
ครัวเรือนนะคะ
ดูดีเลยอ่ะร้านนี้
ใช่ค่ะเปิดมา40-50 ปีแล้วนะคะ
อาม่าสั่งอะไรบ้างครับเมนู
วันนี้นะคะสั่งก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กน้ำต้มยำหนึ่งเส้นเล็กน้ำใสหนึ่ง เส้นเล็กแห้งหนึ่งค่ะแล้วก็กากหมูนะคะ
กากหมูมาแล้วนะครับน่ากินนะเนี่ยทำแบบแห้งเลย นี่เขากำลังทำนะ นี่ก็เล็กยำไม่ถั่ว มาแล้วนะครับอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยว เส้นเล็กต้มยำนะครับ ร้านนี้เขาจะมีใส่เครื่องในด้วยนะอันนี้ใส่กระเพาะหมูมา อันนี้ของอาม่านะอาม่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยว
ของม่าน้ำใสปรุงเอง
น้ำใสนะเส้นเล็กเหมือนกันแล้วก็มีแบบแห้งด้วย ร้านเนี้ยเขาจะใส่เครื่องในนะอย่างเงี้ย
เครื่องในเขาอย่างดีนะคะว่า
เดี๋ยวกำลังจะกินแล้วนะครับเดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงบ้างหมูนะ
พริกไทย
เหมือนที่ม่าบอกเลยหมูมันจะหอมพริกไทยหน่อยแล้วก็อร่อยนะอร่อยมากเลย มีหน้าร้านที่คนกินเยอะนะเพราะว่าฝีมือเขาดีจริง ราคาไม่แพงด้วยก็อร่อยมากเลยนะครับเนี่ยใกล้หมดแล้ว สำหรับใครที่ผ่านมาแถวนี้นะหรือว่าอยู่แถวนี้แล้วยังไม่รู้เนี่ยให้รีบมาเลยนะครับร้านนี้อร่อยจริง
อร่อยมาก
สะอาดอร่อยราคาประหยัด
กินอย่างกับเป็นบ้านตัวเองเลยนะคะเขาให้นั่งโต๊ะพิเศษด้วยค่ะเตี๋ยวอร่อยมากเลยค่ะ
บัลลังก์อาม่า
เส้นเล็กแห้งมีตับชิ้นเบ้อเร่อเลยนะคะ เนี่ยค่ะ
เหมือนกินอยู่ในบ้านนะอากาศดีแล้วก็ร้านสะอาดสะอ้านมากเลยนะ
มีโอกาสต้องมานะคะ
วันนี้เป็น เต้าถึงเย็นนะครับวันนี้สั่งแล้วเดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงบ้างนะ มาแล้วนะครับเต้าถึงเย็นนะ ขนาดกำลังดีนะสำหรับคนหนึ่งคนทาน เป็นน้ำลำไย นี่พอเราทำน้ำแข็งลงไปแล้วมันก็จะดูอย่างนี้เลยน่ากินมาก อย่างนี้ก็จะมีรากบัวแห้วมีถั่วแดงนะมีลำไย แปะก๊วยนะ นี่นะครับก็คือผลงานนะอาม่าก็โซโล่ไป2ปาดเรียบเลย อร่อยนะครับก็แนะนำนะใครอยู่แถวนี้มาได้เลยนะ
โอเคนะคะทานเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจะพาไปล็อกเป้าอีกหนึ่งที่นะคะเดี๋ยวตามไปดูนะคะว่าที่ไหนนะคะ
ตอนนี้กำลังเดินทางนะครับเดี๋ยวอาม่าจะพาไปอีกที่หนึ่งนะ เดี๋ยวลองไปดูกันเป็นอะไรนะครับ ถึงแล้วนะครับ นี่คือวัดตะเคียนนะครับไปดูกันว่าข้างในเนี่ยมีอะไรในวัดนี้นะครับนี่นะครับวัดตะเคียนเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในนะครับว่ามีอะไรบ้างของขายเยอะนะบอกเลย ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่ามาเลยนะใกล้ด้วย นี่คือโบสถ์นะ ก็สวยดีนะ สวยงามมากเลย เดี๋ยวอาม่าจะพาไปไหว้พระก่อนนะ อาม่าไปไหว้พระกันอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนี้ค่ะไหว้หลวงปู่แย้มกันก่อนนะคะปีใหม่ไทยนะคะ เรามาทำบุญไหว้พระกันด้วยนะคะ
เข้าไปตรงช่องเสือนี่ใช่ไหมอาม่า
ตรงนี้นะคะอยู่ตรงนี้เลย
อ๋อตรงนี้อ๋อไม่ใช่เนี่ยปากเสือเป็นอะไร
อันนี้ลอดโบสถ์นะคะเป็นลอดโบสถ์
อ๋อลอดโบสถ์
หลวงปู่แย้มนะครับอดีตเจ้าวาดวัดตะเคียน เพราะว่าในปีที่แล้วนี่เราไม่ได้จัดเราปิดวัดฉะนั้นแล้ววันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสวันเกิดนะของท่าน
อ๋อตรงนี้เป็น หลวงปู่แย้ม ไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับข้างๆ
แล้วก็รูปหล่อ
วันนี้นะคะพามาเที่ยวตลาดน้ำวัดตะเคียน เป็นวันขึ้นปีใหม่สงกรานต์ไทยนะ จะทำบุญก่อพระเจดีย์ทราย และเดี๋ยวก็มีสรงน้ำหลวงพ่อด้วยนะคะทำบุญด้วยแล้วก็ได้เที่ยวตลาดน้ำด้วยนะคะ ก่อพระเจดีย์ทรายนะคะ เป็นประเพณีโบราณนะคะ เนื่องด้วยในวันสงกรานต์ไทยนะคะ เสร็จแล้วนะ เมื่อกี้ก็ก่อพระเจดีย์ทรายเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็มาสรงน้ำหลวงปู่แย้ม พระประจำวันเกิดนะคะ
นะครับก็จะได้มีโอกาส
ก็ทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ต่อพระเจดีย์ทราย
ทีนี้ก็จะพาเขาไปเดินช้อปปิ้งในตลาดน้ำนะคะ
ก็เป็นการทำบุญอย่างหนึ่งนะครับคือการซื้อทรายถวายวัด
ตามมาเลยนะคะ
เรียกให้พร้อมๆก็คือการต่อ
ในวัดตะเคียนนะครับเขาก็จะมีตลาดน้ำด้วย จริงๆประเด็นก็คือว่าเราจะมาตลาดน้ำนี่แหละครับอาม่าจะพามาเที่ยวชมตลาดน้ำที่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับอาม่าก็เลยแนะนำว่าให้มาวัดตะเคียนเพราะของขายเยอะเยอะจริงๆ แล้วก็คนเยอะด้วย ตรงนี้เป็นป้ายตลาดน้ำวัดตะเคียน มียักษ์ด้วย ยักษ์ก็ปิดแมสด้วยนะ ก็ถือว่าคนเยอะนะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยแหละ ผลไม้ขาย อันนี้เป็นเฟรนช์ฟรายไก่ทอดหมูสเต๊ะด้วย ของกินค่อนข้างเยอะเดี๋ยวไปดูกันว่าตรงตลาดน้ำก็คือมันต้องริมน้ำเนอะเดี๋ยวไปดูกันเป็นยังไง นี่ครับ อ๋อ มีขนมไทยนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น อ๋อ นี่เป็นก๋วยจั๊บ มีเยอะนะ มีไก่ด้วยนะ มีก๋วยเตี๋ยวเป็ดด้วยร้านนี้จะเป็นโกโก้โบที่คาดผม อันนี้จะเป็นผักสดคือซื้อไปทำเป็นอาหาร โหก็ถือว่าเยอะนะ มีหลายร้านเลย ที่นี่ใส่จะหมูเต๊ะน่าจะเด็ดนะ เพราะว่าหมูเต๊ะเนี่ยมีเห็นหลายร้านเลยนะ โอ้อันนี้คนรอเยอะนะอ๋อนี่เป็นพวกอะไรตำมะม่วงยำมะม่วงปูดองอะไรพวกเนี้ย มีแซลมอนด้วย โอ้ยังมีข้างในอีกนะครับ ตรงนี้จะเป็นเหมือน food court นะ มีที่นั่งให้ทานอาหารนะ สั่งข้าวแล้วก็มานั่งตรงนี้ ของทานเยอะนะ เลือกไม่ถูกเลย น่าลองทุกร้านเลยอะตรงนู้นก็มี ไปเดินดูตรงนู้นกัน เนี่ยตรงนี้ก็ยังมีนะโซนอาหารเหมือนกัน แล้วก็มีเก้าอี้นั่งอยู่ตรงกลางนะ ร้านนี้เป็นร้านกระเพาะปลาเฮียปอน่ากินเหมือนกัน ข้าวหมูแดง ร้านนี้อาม่าบอกเด็ดมากก็
ร้านไส้กรอกอีสานคนเอาถ่าน
คน
ไม้ละ12 บาท
คนเยอะจริงๆนะ ต่อคิวเลยปกติจะเยอะกว่านี้นะช่วงนี้มันอาจจะโควิดน่าทานมากเลยแล้วก็ผักสดเลยนะเนี่ยร้านนี้อาม่าแนะนำนะ ร้านคนเอาถ่านเปิดพิสดารไส้กรอกอีสาน
ไส้กรอกอีสาน ลองดูนะคะ สุดยอด อร่อยมากเลยค่ะ ไปซื้อขนมทองม้วนสดตรงนั้นเขาจะอร่อยอะค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ
ร้านเด็ดร้านดังนะในวัดมาก็ชี้เป้าให้ว่าร้านไหนอร่อยถ้าใครมาก็มาลองได้ร้านหน้ามีไข่ดาวด้วยนะครับ มีข้าวหลามด้วยนะ
ไปให้หน่อยค่ะ
นี่ร้านนี้นะครับร้านแม่ต้อยขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนนะโอ้ร้านนี้ดูน่าทานมากเลย เดี๋ยวเราจะลองชิมนะครับร้านนี้นะเฮียปอกระเพาะปลานะครับอาม่าบอกอร่อยดูเมนูเขาสิมีแต่ละอย่างนะเห็นไหมมีปูด้วยมีน่องไก่ไข่มะตูมนะมีขาไก่ไข่เยี่ยวม้าด้วยนะเดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงนะก็หลายร้านนะครับเขาก็รับเรารักกันเราชนะนะมีสิทธิ์ก็มาใช้ได้ มาแล้วนะครับ น่าทานมากเลยเนี่ย แปลกนะ มีไข่เยี่ยวม้าด้วย เพิ่งเคยกินที่แรกเนี่ย ก็เดี๋ยวเราจะเดินใต้โบสถ์นะครับเดินเข้าไปในใต้โบสถ์ดูว่าใต้โบสถ์เนี่ยจะมีอะไร มีพระอยู่ข้างล่างประดับไปด้วยรูปปั้นนะพวก12ราศีอะไรประมาณนี้ ตอนนี้เราจะกลับแล้วนะครับ สำหรับใครที่ หาที่ท่องเที่ยวตลาดน้ำมีวัดก็แนะนำนะครับมาที่นี่ได้ไม่ไกลจากกรุงเทพนะอยู่นนทบุรีเองตลาดน้ำวัดตะเคียนนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะพา ไปที่ไหนกันอีกนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หมูอลิด้วยนะคะ แล้วตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ